สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Moonlight Blade นะครับทุกคนครับวันนี้พี่จะมาเล่น quest โลกให้ทุกคนดูนะมันมี quest อ่าอยู่อันหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหานะครับนี่นะครับ ถ้าเราเคยผ่าน quest อ่าของเกาะบุปผามาแล้วนะทุกคนนะนี่นะครับเนี่ยสำเร็จ quest หลักภารกิจบุปผานะครับแล้วก็มี quest รองสองสามอันนะครับพอเราเล่นเสร็จนะทุกคนนะเราจะมี quest ขึ้นมาว่าความเจ็บปวดของหยำเง็กนะครับทุกคนครับอ่าเราจะไปดูนะทุกคนนะ บอกเลยว่า quest นี้อาจจะ ถ้าไปดูเฉลยเนี่ยอาจจะต้องเล่นหลายวันหน่อยที่พี่คือที่เล่นแล้วพี่เลือกแบบทุกหัวข้อเลยนะแล้วจะจนจำได้เลยว่าเออเลือกอันไหนเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนครับเออแล้วพี่ก็อัดดูทุกวันว่าวันไหนมันจะสำเร็จ quest นี้ได้บ้างนะทุกคนนะอ่าเริ่มจากมาคุยกับอ่าซวยเสาะนะครับทุกคนครับนี่ครับเขาก็จะบอกพาเราไปหาอ่าผู้ดูแลนะครับเออซิมอ่าจุยฮวงนะทุกคนนะซึ่งเป็นเจ้าสำนักอ่าเกาะบุปผานะครับทุกคนครับ เราก็ เดินทางมาทุกคนนะแล้วก็มาเจอกับซิมจุยฮวงนะครับทุกคนครับเขาก็บอกว่ายำเง็กสูดดมบุปผามายาเป็นประจำทุกปีจนทำให้สติสัมปชัญญะถดถอยครับแยกแยะโลกความจริงและโลกมายาไม่ได้นะทุกคนนะนี่ครับทุกคนครับอืม อ่าแล้วก็เขาได้ใช้อ่าราชันมันดาราด้วยนะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวจะมีดอกราชันมันดารานะครับทุกคนครับจะบานอ่าหนึ่งครั้งในทุกสิบปีนะทุกคนนะเมื่อผสมดอกไม้นี้ทำยาครับทุกคนครับจะทำให้อาการอ่าอัมพาตของเขานั้นหายไปนะทุกคนนะแต่ว่าการที่กินบุปผามายามากเกินไปนี่ก็จะทำให้เขาแบบกลายเป็นบ้านะครับทุกคนครับเราก็ต้องแบบไปช่วยเขานะทุกคนนะเขาก็พาเราไปดูหยำเง็กนะครับว่าสภาพตอนนี้หยำเง็กเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนครับอืม ชอบมามา default อยู่ที่ skill heal นะทุกคนนะ กิ๊ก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 มา ภาพสวยมากนะทุกคนนะนี่คือพี่ไปโหลด texture มานะครับทุกคนครับภาพก็สวยขึ้นไปอีกนะตอนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเออนี่คือจื้อเซิงหยำเง็กที่กำลังหลับอยู่นะไม่มีความโกรธแค้นนะก่อนหน้านี้อีกต่อไปแล้วครับทุกคนครับเพราะว่าไม่ได้สตินะกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปนะครับทุกคนครับเพราะว่า เจอ ราชันมันดาราเข้าไปนะแล้วก็นี่เป็นสมุดนะครับบันทึกของเขานะครับทุกคนครับเราสามารถเข้าไปในห้วงแห่งความฝันของเขาเพื่อไปปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาได้ครับเออแล้วเราก็ จะเข้าไปนะทุกคนนะโดยความช่วยเหลือของเจ้าสำนักนะครับทุกคนครับเมื่อเราเข้ามาในห้วงแห่งความฝันของเขานะครับเราก็ไปดูว่า ในอดีตเขาเจออะไรมานะครับทุกคนครับ นี่นะครับ เราขึ้นมาที่สำนักบุปผานะทุกคนนะในเมื่อ หลายปีก่อนนะครับทุกคนครับเราก็เจอหยำเง็กที่นั่งอยู่บน เก้าอี้นะครับทุกคนครับแล้วก็มีศิษย์น้องนะครับทุกคนครับเออศิษย์เพื่อนนะครับทุกคนครับกำลังมาคุยเขาบอกว่าอย่าฝืนนะอย่าฝืนฝึกวิชาเลยนะเออเจ้านั้นเป็นอัมพาตเลือดไม่ไหลเวียนนะนะเออ ควรจะไปฝึกวิญญาณหยกแทนครับทุกคนครับอืม แต่ว่าผู้ดูแลบอกว่าข้าทำได้ไหมแล้วเขาก็ดื้อครับทุกคนครับศิษย์น้องยังไม่พักผ่อนเลยนะเออที่นี่เรายังมีเอ่อเอ่อเผ่าดาราจันทร์คุ้มกันอยู่มันไม่จำเป็นต้องฝืนขนาดนั้นเลยนะอืมไม่จำเป็นต้องมีข้าหรือไงนะเออเจ้าติดอยู่ที่ขั้นสามนะเออผ่านไปไม่ได้เนี่ยเออเดี๋ยวข้าจะเป็นคนสอนเคล็ดลับให้เจ้าดีไหมล่ะนะเออเขาก็แบบเอ้ยแต่ว่าเจ้าฝึกช้ากว่าข้าแล้วมาสอนข้าได้ไงนะครับทุกคนครับเนี่ยแล้วก็ นี่ครับเอ่อ ปรมาจารย์นะโซเซิงฮุยนะทุกคนนะก็ลงมาครับทุกคนครับคนนี้ก็จะเป็นผู้ดูแลนะทุกคนนะเออเป็นผู้ดูแลของที่นี่นะครับ โอ้นี่คือผู้ดูแลใหญ่โซเซิงฮุยเหรือเนี่ยนะดูแล้วมีสง่าราศีเหลือเกินนะครับทุกคนครับนี่มันคือในอดีตนะทุกคนนะอืมตอนนี้คนนี้น่าจะตายไปแล้วครับเขาก็บอกว่า จากแดนมายาเนี่ยค่อนข้างเลือนลางในครั้งนี้ได้เห็นชัดๆเลยนะครับทุกคนครับเท่หล่อเท่จริงๆนะทุกคนนะ เออแต่ว่าผู้ดูแลก็บอกว่าไม่ควรจะฝืนนะนะผมทำไมไม่ไปเอาดีด้านเล่นพิณเป่าขลุ่ยแทนนะครับทุกคนครับอืม อย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกเหมือนโดนดูถูกนะทุกคนนะเออเขาก็เหมือนรู้สึกเหมือนโดนดูถูกครับทุกคนครับเราก็มาคุยกับเขาครับแม่เขาดูถูกข้ากันทุกคนเลยนะข้าไม่พอใจนะครับทุกคนครับเราก็จะต้องเลือกคำตอบนะทุกคนนะเออให้เราเลือกว่าพวกเขาแค่อยากช่วยเจ้านะครับทุกคนครับเอออืมเจ้าเกิดมาไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกนะครับทุกคนครับคืออะไรเวลาเราเลือกแล้วอะคำพูดข้างในมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราเลือกนะเออไม่ใช่ ทุกคนดูบางทีเราเลือกแล้วคิดว่าจะพูดดีแต่เข้าเข้ากดเข้ามาข้างในมันไปพูดไม่ดีก็ได้นะเอออย่างนี้ข้อแรกให้เลือกอันนี้นะครับทุกคนครับเขาแค่ช่วยเหลือเจ้านะเจ้าไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ใช่ความผิดเจ้านะครับเออพวกเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะพวกเขาต้องการจะช่วยเจ้าเท่านั้นนะนะอ๋อข้าเข้าใจผิดว่าทุกคนดูถูกข้ามาโดยตลอดนะครับทุกคนครับอ่ะข้อแรกก็เป็นอันนี้นะทุกคนนะต่อไปนะครับทุกคนครับตัวเอกมันก็จะบอกว่าเนี่ยเออเหมือนกับว่าเราต้องแบบ เลือกคำตอบให้ถูกต้องนะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับทุกคนครับเราก็อ่านบันทึกอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะพาไปสู่อีกหนึ่งฉากนะทุกคนนะต่อมาครับทุกคนครับราชันมันดาราก็จะกำลังจะผลิดอกออกผลนะครับทุกคนครับแล้วก็มีคนที่จะมาช่วงชิงนะเอ่อผู้ดูแลก็เลยปรึกษากันกับ เจ้าสำนักนะครับทุกคนครับอืม ว่าเราต้องคอยคุ้มกันอะไรแบบนี้นะครับทีนี้หยำเง็กเขาได้ยินพอดีครับเออเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับข้าเลยที่กำลังพิการอยู่ถ้าหากได้สูดดมมันเข้าไปแล้วก็ เขาอาจจะหายก็ได้นะครับทุกคนครับเขาก็เลยไปขอผู้ดูแลครับทุกคนครับแต่ว่า อ่าซิมจุยฮวงก็บอกว่ามันไม่ได้นะทำไมล่ะของล้ำค่าแบบนี้มันดีเกินไปสำหรับข้าหรือไงนะครับก็บอกว่าถ้าสูดดมมากเกินไปเนี่ย อาจจะกลายเป็นบ้าคลั่งขึ้นมาได้นะอืมก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับข้าตอนนี้เลยนะต้องติดอยู่ใน แบบนี้นะสภาพแบบนี้นะถึงเจ้าฝึกวิญญาณหยกไม่สำเร็จเจ้าก็มีไหวพริบดีฉลาดหลักแหลมนะเออพวกท่านรู้ปฏิภาณของข้าแล้วทำไมไม่ช่วยข้าล่ะนะทุกคนนะพวกข้าทำเพื่อเจ้าอยู่นะหยำเง็กนะอืมในเมื่อทำเพื่อข้าอย่างนั้นเหรอทำเพื่อข้าตรงไหนไปเลยนะเออมันเขาไม่พอใจครับทุกคนครับ อืม มีอะไรที่เจ้าอยากจะทำอีกไหมนะครับผู้ดูแลก็บอกว่าข้าอยากจะทำได้อีกข้าแค่ผ่านวิญญาณหยกขั้นที่สามนะเอองั้นอีกไม่กี่วันเราต้องเอ่อนำเอ่อหินหยกไปส่งออกที่ทางทะเลนะเออคลื่นลมดีฝากเจ้าไปดูแลหน่อยได้ไหมล่ะนะเออแจมเล็กก็ไปรับปากนะครับทุกคนครับไปทำงานนี้นะทุกคนนะ อ่าเราลองไปคุยกับเขาหน่อยครับทุกคนครับ อืมนี่มันนะครับทุกคนครับหากข้ารู้ถึงเออไม่รู้ถึงว่าการมีตัวตนของราชันมันดาราก็คงดีนะเออแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วมันทำให้ข้าโลภนะครับทุกคนครับเราก็จะเลือกนะครับทุกคนครับเออถ้าโลกนี้คอยตามเขานะถ้าเราคอยตามเขาเราก็เลือกข้อหนึ่งนะครับทุกคนครับเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะทุบโต๊ะนะพี่บอกเลยเออให้เราเลือกข้อสองครับทุกคนครับว่าเออมันมีก็ดีอยู่แล้วนะครับทุกคนครับแต่ว่าตัวเอกมันจะบอกว่าราชันมันดาราเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์น่ะการมีอยู่ของมันนั้นไม่ใช่สิ่งผิดแต่ที่มันผิดคือเจ้าต่างหากล่ะเจ้าไปยึดติดกับมันมากเกินไปเลยนะเป็นไปไม่ได้ใครบอกว่าข้าผิดกันข้าไม่ผิดนะอืม เสร็จแล้วเขาก็หายไปนะครับ เรามาดูนะทุกคนนะว่าขั้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับทุกคนครับ อ่านนะทุกคนนะอ่านบันทึกของยำเง็กนะครับทุกคนครับ และพอเรา วาร์ปมานะทุกคนนะพวกคนพวกนั้นตายหมดแล้วนะโอ้ผู้ได้เฝ้าดูอย่างเง็กนะครับทุกคนครับเราก็เฝ้าดูครับดูสิเขาก็โดนโจรสลัดนะทุกคนนะรุมล้อมอยู่ครับทุกคนครับเออ แม่ส่งคนพิการมาอย่างนั้นเหรอแม่มันช่างโง่เง่าจริงๆเลยนะครับทุกคนครับ เอาหินหยกจากมันมาครับทุกคนครับเอาไปขายได้เงินนะทุกคนนะไอ้พวกนี้ก็ดูถูกครับทุกคนครับ เจ้าคงสงสัยว่าทำไมเข้ามาที่นี่สินะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับอย่างนี้ก็จัดการโชว์พลังนะทุกคนนะ นี่ครับ จืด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 ตุ้มครับทุกคนครับเรียบร้อยครับทุกคนครับอยู่อยู่เขาก็ฆ่าโจรสลัดพวกนี้หมดเลยนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกคำตอบครับทุกคนครับ พอเรามาคุยกับยำเง็กครับทุกคนครับถ้าเราเลือกข้อแรกนะทุกคนนะว่าโจรสลัดฆ่าไปก็ไม่ผิดนะครับทุกคนครับยำเง็กมันจะบอกว่ามันโกรธมันไม่รู้ทำไมมันโกรธครับทุกคนนะมันก็จะทุบโต๊ะนะครับทุกคนครับมันเหมือนมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะทุกคนนะให้เราเลือกว่าเราไม่สมควรฆ่าใครเพื่อตัวเองหรอกนะเออเจ้าเนี่ยเป็นคนจุดไฟแค้นในใจเองถึงจะฝึกวิชาสุดยอดใต้หล้าได้คงไม่อาจใช้มันในทางที่ถูกต้องได้แล้วเพราะตอนนี้เจ้ามันถลำลึกเกินไปนะข้ารู้ข้ารู้ข้าไม่ได้ชอบฆ่าคนข้าทำเพื่อปกป้องเผ่าของเราจึงฝึกวิทยายุทธนะอืม นี่นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเขาก็หายไปนะทุกคนนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็อ่านนะครับทุกคนครับอ่าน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 แล้วก็ไปขั้นอีกขั้นหนึ่งนะทุกคนนะ จิ๊บ ข้าลุกขึ้นยืนแล้วข้าลุกขึ้นยืนแล้วนะทุกคนนะเราก็ไปคุยกับเขาครับ เจ้าหัวหน้าสำนักนะเออถ้าไม่ได้ราชันมันดาราเนี่ยข้าคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วนะเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าท่านไม่มอบมันให้ข้าแล้วข้าจะฆ่าตัวตายนะครับทุกคนครับแล้วเขาก็ขู่นะทุกคนนะซิเอ่อว่าอย่างนี้ครับทุกคนครับเอออยู่ๆเขาก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายครับสุดท้ายแล้วเจ้าสำนักก็เลยอ่าผลิตยานะครับทุกคนครับให้เขาจนได้นะทุกคนนะนี่นะครับเมื่อเราเดินทางนะครับทุกคนครับ มาจนถึงที่นี่นะทุกคนนะ เราก็จะพบว่า อ๋อข้ายืนได้แล้วข้ายืนได้แล้วแต่จริงๆมันยืนในความฝันทุกคนเออในความเป็นจริงมันยังยืนไม่ได้หรอกครับทุกคนครับเออมันติดอยู่ในโลกของความฝันฝันว่าตัวเองกลับมายืนได้นะทุกคนนะ แล้วก็หัวเราะใหญ่เลยครับทุกคนครับโอ้ยมีความสุขจังเลยนะทุกคนนะเออเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปตำหนิเขาครับทุกคนครับ อืม เขากลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะทุกคนนะนี่นะครับทุกคนครับ เออเสร็จแล้วเราจะเลือกได้สองอันนะทุกคนนะเราจะเลือกถ้าเราเลือกว่าเจ้าทำผิดต่อตัวเองนะครับทุกคนครับ เขาก็จะบอกว่า ยังไงเขาก็ไม่สมควรจะเกิดมาอยู่แล้วนะทุกคนนะเป็นแค่คนพิการครับเออตายตายไปไม่มีเขาอยู่มันก็ไม่มีผลเสียหายครับเขาเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วครับทุกคนครับอ่าเพราะฉะนั้นให้เราเลือกข้อแรกนะครับเจ้าทำผิดต่อสำนักซิมนะเออแล้วก็ผู้ดูแลนะเขาอุตส่าห์ดูแลเจ้าอย่างดีแต่เจ้ากลับทำแบบนี้ไม่ยอมตื่นนะจะตอบแทนความอ่อนโยนและการเฝ้ารอของพวกเขาแบบนี้เหรอฮะอืมความอ่อนโยนของพวกเขาใช่แล้วอ๋อข้าขอดูแลความเอาใจใส่ของข้ามาตลอดเออข้าทำผิดต่อพวกเขาจริงๆนะครับทุกคนครับอืมเสร็จแล้วเขาก็หายตัวไปนะครับทุกคนครับเออ พวกเขาได้กลายเป็นคนบ้าคลั่งแบบนี้ไปซะแล้วครับสมุดบันทึกจบลงเท่านี้นะเออกลับไปดีกว่าครับทุกคนครับอยู่ในนี้นานเราอาจจะกลายเป็นบ้าตามไปด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ ออกมาจากโลกมายานะครับทุกคนครับแล้วก็กลับไปคุยกับเจ้าสำนักซิมนะทุกคนนะ อืม ลำบากยอดฝีมือเลยนะทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหรือเปล่านะ ก็ดีนะแต่ว่าเอ่อ จื้อเซิงยำเง็กเนี่ยยังไม่ตื่นใช่ไหมล่ะอืมช่างเกินความคาดหมายจริงๆเมื่อสักครู่เขากลับตื่นก่อนเจ้าซะอีกนะเฮ้ยเยี่ยมไปเลยเป็นอย่างไรต่อนะเดี๋ยวร่างกายของเขาจะดีขึ้นใช่ไหมนะฤทธิ์ยาเนี่ยคงเสื่อมลงแล้วแต่วิญญาณหยกแม้จะไม่สำเร็จในวันเดียวมันจะค่อยๆเสื่อมถอยลงแต่ว่าเพียงไม่กี่บุปผามายาอีกเนี่ยข้าสามารถช่วยเขาค่อยๆฟื้นฟูล้างพิษสติสัมปชัญญะของเขาให้กลับคืนฟูมานะดังนั้นเขาจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นสูญเสียวรยุทธ์และฟื้นฟูสติสัมปชัญญะอย่างนั้นเหรอไม่แล้วนะกลับมาที่จุดเริ่มต้นชีวิตของเขาก็ได้เริ่มใหม่อีกครั้งนะแบบนี้ก็ดีแล้วครับทุกคนครับเออถึงแม้ว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่ตายหรือว่ากลายเป็นเจ้าชายนิทรานะทุกคนนะอืมข้าจะไปเยี่ยมเขาได้ไหมนะตอนนี้ยังไม่ได้เขาเพิ่งตื่นขึ้นสติสัมปชัญญะยังไม่คงที่นะข้าสั่งเอ่อกักบริเวณเขาไว้สองสามวันให้เขาได้พักฟื้นก่อนนะนะแล้วค่อยมาเจอกันหากว่าเอ่อจื้อเซิงหยำเง็กมีชีวิตใหม่ได้ความเจ็บปวดนี้ก็จะไม่เสียเปล่าใช่ไหมล่ะเออก็ต้องหวังเช่นนั้นคราวนี้เขาก็ต้องขอบคุณคุณนะนะที่ช่วยเราไว้นะนี่ครับสุดท้ายแล้วเราก็จะจบอ่า quest นี้ได้นะทุกคนนะเออได้รับตำรามาแล้วนะครับทุกคนครับและพอเรากดเข้ามาดูเห็นไหมเขาก็จะแบบสำเร็จแล้วนะครับทุกคนครับอ่าสำหรับ จื้อเซิงหยำเง็กนะครับทุกคนครับกับความเจ็บปวดนี้นะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูครับแบบมีแบบ มีเบอร์หลังด้วยนะนี่คือแบบพยายามแบบปรับภาพให้มันสูงขึ้นนะครับทุกคนครับเออมันก็พอเล่นได้นะเออมันก็พอเล่นได้มันก็จะทำให้เครื่องร้อนไวแล้วก็กินสเปคมากขึ้นนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ